สวัสดีจ้าเพื่อนๆปะสาวผู้ไทยจะพาทำส้มตำ ในแบบฉบับครัวสาวผู้ไทยจ้าขั้นตอนแรกมะละกอค่ะวันนี้จะมะละกอเหลืองเออเฮ้อมันจะอร่อยไหมแล้วก็มีพริกจ้าพริกสี่ลูกใส่ลงไป ใส่พริกสี่หน่วย แล้วก็ใส่คุณนัว จะโขลกพริกก่อนค่ะ นี่ใส่ลงไป คุณนัวเลยสองช้อนใส่ทีเดียวจบ โขลกเลย ตำพริกก่อนค่ะ เมนูครกกับสากมาแล้วเห็ดอะไรง่ายๆเนาะ มีอะไรก็ทำง่ายๆเราอยู่ วัด อุปกรณ์วัตถุเราไม่เยอะเราก็ทำง่ายๆ กับคงกับข้าว อย่าไปอันอีหยังมันมากมายอุปกรณ์เราไม่ครบเราก็ทำในแบบที่มี จบบอ โอเค มะเขือเทศใส่ลงไปครึ่งลูกแล้วก็ มะนาว ครึ่งเปียง มะนาวนี้จะใส่ลงไปพร้อมกับ มะเขือเทศเลย แล้วก็เราจะปรุงน้ำทุกอย่างมะเขืออันนี้น้ำ น้ำกระเทียมดองใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้ปลาร้าตัวปลาร้าตอนปลาร้าปลาซอย มันจะเค็มนิดหน่อยจะสาวผู้ไทยล้างแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนิดนึง นี่บนนิดอะจ้ะใส่ลด สองช้อน สองช้อนโต๊ะ มันจะเค็มแล้วเนาะน้ำปลาเราไม่ใส่ก็ได้เพราะมันเค็ม ใส่ทุกอย่าง ส้มตำไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ย วันนี้ไม่ใส่น้ำตาล ดูซิมันจะเป็นยังไง ผสมก่อนนะคะ ซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงก่อน อืม อืม โอ้พริกสี่เม็ดทำไมมันเผ็ดจังเลย ใส่ลงไปอีกใส่หลายแซ่บหลาย อ่ะเราชิมดูแล้วเราก็ใส่น้ำปลาได้ค่ะ ตามใจฉันเลยค่ะน้ำปลา ใส่หลายกับเข้มหลายแค่นั้นเองน้ำปลา โอเคได้แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่ากระเทียมน้ำกระเทียมดองเขาหวานอยู่แล้วโอเค นี่จ้ะก็ใส่ลงไป ใส่เส้นมะละกอลงไปเลย มะละกอเหลืองค่ะวันนี้มะละกอเหลือง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ได้ยุ่งยากส้มตำ ง่ายๆ ค่อยๆโขลก <laughs> จะได้เข้ากัน ค่อยตำค่อยโขลกนะ ให้เข้าเนื้อเข้าหนัง เพราะเส้นมะละกออะมะละกอเราซื้อมาเป็นเดือนแล้วก็เอาไปแช่น้ำเหมือนเดิมจ้ะ เอาไปแช่น้ำเย็นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง เส้นมะละกอเขาก็จะเด้งดึง เด้งดึงขึ้นมาคือเก่า ได้แล้ว ซิมเบิงกับซิมเบิงกับซิมเบิงก่อนจ้ะอืม อืม อืม ก็แสบเดี๋ยวซิมอีกก่อน มันแสบเนาะ อืม อืมอร่อย ไปเราก็ตักใส่ จานใส่ชามเลย เสร็จแล้วจ้ะส้มตำเหลืองของเรา วันนี้ ข้าวก็เป็นสีเหลือง ส้มตำก็เป็นสีเหลืองเบ้าสิมาซิมเบิงว่ามันแซ่บเบอร์ มะกอเหลืองส้มตำเหลือง จับตูดโครกไข่แน่นๆก่อนจ้ะ เทลงไป โอ้คือแต่แสบเลยล่ะพี่น้อง <coughs> เสร็จแล้วไปกินได้ พริกสี่เม็ด พริกสี่เม็ดปลากระดีหนึ่งตัวเอ้ย ปลาสร้อยจ้ะไม่ใช่ปลากระดี เอาให้มันไม่เหลือ นี่ ของมันหายากอย่าให้มันเหลือ เช็ดปากโคกก่อนค่ะ นี่เห็นบอ สวยบ่จ้าสีสวยน่ารับประทาน เอานี้ออกไป เห็นปะ สีน่ารับประทานไหมคะ สาวผู้ไทยสิพาซิมเบิงสะก่อน แล้วจะพาไปนั่งกินโจ๊บเจือ ซิมเบิง เอามือนี่แหละจับสวบเลยจ้ะ แต่แสบจ้ะ มะเขือเทศ แต่แสบ มะละกอเหลืองน่าทาน อืม อือหือ นวดเข้าไป โดยมะนาว แซ่บ ชิมเบิงสะก่อนเดี๋ยวสิไปนั่งกินจบเจืออันนี้กระเทียม กระเทียมดอง โอ้อร่อยอยู่นะ มะละกอเหลืองก็อร่อยอยู่นะคะอืม อืม โป๊ะแถมก็ มะละกอเหลืองของเรา แซ่บ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ตำส้มตำมะละกอเหลือง